อ่ะจ่ายตังค่ะ อันนี้นะคะที่ซื้อไว้อะค่ะที่เป็นไอติมอันยาวๆนี่นะคะ สแกนจ่ายแล้วนะคะ ไปกันเถอะ ออลลี่ ฉันอยากรู้แล้วว่าพ่อบ้านจะให้อะไรเราอะ ใช่ฉันก็อยากรู้ คุณหนูครับ พอดีว่าผมมีของจะให้ ถ้าว่าเราไม่เกี่ยวกันดีกว่านะทุกคน เดี๋ยวเรามาสมาร์กหน้ารอดีกว่านี่ มาร์กหน้าของ แบรนด์กานิเย่เฮียมิน ตอนนี้เขาออกมาร์กหน้าแล้ว ตอน นั้นเพิ่งเป็นน้ำยาสระผม แต่ตอนนี้อ่อนแล้วเดี๋ยวเรามานอนรอดีกว่า พอดีว่าผมมีของจะให้อะครับ อันนี้ค่ะ แล้วอะไรคือแหวนมั่นเหรอ พอดีว่าผมจะแต่งงานกับคุณนะครับ ฮะทำไมฉันต้องแต่งงานกับนายด้วยอ่ะฉันไม่รู้จักนายเลยนายก็ยังย้ายมาฉันไม่ถึง7 วัน พ่อแม่ของคุณให้ ผมแต่งงานกับคุณทางธุรกิจ ฉันจะไปเคลียร์กับพ่อแม่เดี๋ยวนี้เลย ที่อิตาลี ฉันจะไปแล้ว คุณหนูครับ <laughs> แล้วนายต้องไปด้วย ไปเคลียร์ต่อหน้าพ่อแม่ฉันด้วย เฮ้ย เจอเรื่องลำบากใจจนได้แหละ ออลลี่ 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 ทำไมอ่ะ มีอะไรหรอ พอดีว่าฉันจะไปปารีส ไม่ใช่สิ อิตาลี ทำไมไปต้องอิตาลีอ่ะ มีอะไรอ่ะ ฉัน พอดีว่าฉันอาจจะไปเคลียร์เรื่องอ่ะ ฉันจะโดนบังคับให้แต่งงานกับ พ่อบ้านอ่ะ เรื่องธุรกิจ เดี๋ยวฉันไปด้วยก็ได้ รีบไปเก็บเสื้อผ้าดีกว่า นี่เอากระเป๋าไว้ดีกว่า วันนี้เจอเรื่องน่ารำคาญใจจนได้ ฉันเนี่ยเพิ่งรู้จักเขาไม่ถึงวันเลย จะให้มารีบแต่งงาน แม่ของฉันนี่เป็นคนคิดอะไรกันเนี่ย รีบเตรียมกระเป๋าเลยออลลี่ โอเคไป เดี๋ยวฉันค่อยไปล้างที่นู่นก็ได้ เครื่องสำอางที่ฉันมาร์กหน้าไว้เนี่ย ไปเถอะ ไปไป นี่ นายไปด้วยนะ รีบไปเตรียมของเลย ฉันจะรีบไปสนามบินแล้ว เข้าใจนะ รีบไปเตรียมของด้วย ไปเถอะพวกเรา พอดีว่าผมจะไปเครื่องบินอีกเครื่องหนึ่งครับ ของคุณหนูมันจะเป็น VIP ทำไมช่วงนี้เขาถึงหยาบคายกับฉันจังเลยนะ ฉันละเบื่อคนนิสัยอย่างนี้จริงเลย ทำไมเขาต้องหยาบคายกับฉันด้วยอ่ะ ฉันก็จะไปรู้เหรอ แต่ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมพ่อแม่ถึงต้องให้แกแต่งงานกับบริการทางที่ยังไม่ค่อยรู้จักกันเลย เออ เขาหวังดีค่ะ ของจ่ายตรงไป อันนี้นะคะจะไปอิตาลีค่ะ จะไปเจรจาธุรกิจ เอาเลยค่ะตั๋วหนึ่งใบ เอาได้เลยค่ะเอาพาสปอร์ตเอาไปสองอันนะคะเผื่อหายค่ะ เอาไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่คนที่แหละพี่คนตะกี้นี่เสียง หวานจังเลยเนาะ ขอ hotspot ด้วยค่ะ เดี๋ยวคนไปอันนี้ค่ะ สแกน นี่ค่ะตั๋วหนึ่งใบของคุณออลี่นะคะ คุณออลี่ฤทธิ์สำแดง ตั๋วถือไม่ได้เอาใส่ไปดีกว่า มันใส่ไม่ได้โอเคยัดไป แล้วก็คุณต่อไปนะคะ คุณนากิ เซนากิ นามสกุล เดี๋ยวฉันไปหาในระบบอีกแป๊บนึงนะคะ นากิ นามสกุล กระต่ายไหมจันทร์ ไปกันเลยค่ะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ไปเหอะ ไปตรวจกระเป๋ากัน เอาเธอตรวจกระเป๋าด้วยค่ะ โอเคผ่านค่ะ เชิญเอากระเป๋าใส่ในรางเลื่อนนะคะ กระเป๋าของคุณเนี่ยจะปลอดภัยแน่นอนค่ะ จะสแกนว่ามีของมีคมมีอะไรไหม เดี๋ยวฉันจะว่าสแกนคุณก่อนเลยนะคะ นี่สแกนเนี่ยไม่ต้องเกร็งนะคะ สแกนไปเรื่อยๆค่ะ สแกนไปเนี่ยไม่รู้ค่อยรู้สึกอะไรหรอกค่ะ แล้วก็จะสแกนหาว่าคุณละมีของมีคมมีอะไรไหมที่เป็นโลหะ เดี๋ยวมันจะไปอะไรอีกอ่ะ ก็ฉันก็ไม่ค่อยรู้นะคะ เดี๋ยวฉันสแกนให้ คุณออลี่ฤทธิ์สำแดงไปหนึ่งนะคะ แป๊บนึงนะคะ อันนี้ค่ะไม่ต้องเกร็งนะคะทำตัวสบายๆไปเลยค่ะสบายๆอันนี้สแกน โอเคไม่เจออะไรค่ะโอเคนะคะเชิญค่ะ ที่สนามบินนี้เขาก็ใช้บริการดีนะสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย ไปกันเถอะไม่เอาอะไรชั้นสองใช่ไหม ข้าวค่อยไปกินนู่นก็ได้ไป รีบไปกัน ฉันน่ะคิดนะว่าทำไม นากิถึงต้องแต่งงานรีบๆอย่างนี้ด้วย ทั้งๆที่เขาก็ยังไม่ค่อยรู้จัก บริการเลยเดี๋ยวก็ ช่างมันเถอะเดี๋ยวฉันก็ได้รู้เรื่องนี้อยู่ดี แต่ว่าถึงแล้วละกันโอเคไปแล้วไปแล้ว อ๋อสวัสดีค่ะขอตั๋วเดินทางด้วยนะคะ ของมันทุโละทุลังอันนี้ค่ะ ตั๋วเดินทางขอบคุณท่านที่สองถอยทานด้วยนะคะอันนี้ค่ะ โอเคนะคะ สำหรับคนที่จะไปเจรจาธุรกิจ คุณหนูนากิใช่ไหมคะเราเสนอเป็นสตาร์บุ๊กอันนี้เลยนะคะสตาร์บุ๊กอันนี้รถเป็นเครื่องดื่มอาหารในร้านที่ร่วมรายการเช่นร้านคาเฟ่นะคะลดได้เลย 10% สนใจรับไหมคะ อันนี้ในสตาร์บุ๊กอันนี้เนี่ย ใช้ของดีนะคะรับหน่อยคือค่ะ รับได้ไหมคะอ๋อสนใจค่ะ ขอให้เดินทาง อย่างปลอดภัยนะคะ โอ้ถึงแล้วมานั่งแกนั่งตรงไหนฉันนั่งตรงนี้ ใส่กระเป๋าโอ้กระเป๋าตกอ่ะ เดี๋ยวใส่ก่อน โอ้ยมันตกอีกแล้ว โอเคใส่แล้วละอ่ะ ปิดปิดปิด นั่งรอเหอะให้เรานอนแล้วอ่ะปรับเบาะนอนดีกว่า แกเครื่องยังไม่ take off เลย ผู้โดยสารโปรดทราบอย่าเพิ่งนอนนะคะเครื่องกำลังจะ take off รีบปรับเบาะกลับดีกว่าเอ้ย รีบปรับเบาะกลับ ผู้โดยสารโปรดทราบเครื่องบินสนามบินสุวรรณภูมิหมายเลข110กำลังจะบินทะโยนทะยานไปสู่อิตาลีอาจใช้เวลาเป็น10 ชั่วโมง นอนดีกว่าอันนี้เครื่องก็ take off แล้ว เฮ้ยมี iPad ให้เล่นเกมด้วยเหรอไปดูอะไรดีนะ เฮ้ยเล่นเกม Free Fire ดีกว่าโอ้ยมันสนุกเอ้ยดูอันนี้ดีกว่า YouTube เฮ้ย YouTube ช่องนีโก้คนบ้านเดียวกันเฮ้ยดูสนุกมากเลยอะแก เฮ้ยฉันชอบพี่นิวจังเลยอะ เนี่ยพี่นิวมาขายความลับเขาก็สนุกนะ แกไปดูดิ ช่องนีโก้เนี่ย นีโก้นิเกอร์อะไรเนี่ยเฮ้ยโอ๊ย พูดโฆษณาจนเบลอร์แล้ว โอ้ยดูดีกว่าโอ้ยตอนนี้สนุกมากอะแถมคลิปพี่เขาว่าให้ดูแบบสะใจเป็นสิบสิบนาทีเลย ดูแบบสะใจ แล้วแถมลงคลิปแทบจะทุกวันด้วยอ่ะ พี่เขามีอะไรเขาก็มาสื่อสารด้วยอ่ะดีสุดๆเลยอ่ะ อะไรคะอะไรคะไปทำงานได้ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวลดหลังเลือดแป๊บนึงนะคะคุณหญิง มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะใครอยากกินอะไรไหมคะมีของมา ไม่ใช่เลย มี ลดเลือดมาแล้วค่ะคุณ ออลลี่กับคุณนากิอยากกินเลยไหมคะนากิน่าจะเอาเป็นอาหารอ่ะลดเบาะลงด้วยค่ะ ลดเบาะนะคะเฮ้ยดูช่องนีโก้จนชินไปเลย อันนี้ค่ะอย่าเพิ่งโฆษณาเยอะเดี๋ยวเจ้าของช่องเขาได้ยิน อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นเซตอาหารเช้าค่ะ คุณ นากิ สนใจรับอาหารเลยคะ อ๋อฉันรออาหาร VIP อะค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวฉันไปก่อนนะคะ รออาหาร VIP ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะฉันรออาหาร VIP ค่ะ รีบไปดีกว่า นี่ไปทำอาหาร VIP ให้นากิด้วย มาทำดีกว่า นี่กาแฟ แล้วอาหารวันนี้ก็จะเป็นสเต็กเนื้อเลย อาหารของอิตาลีเนี่ยมีแต่ของอร่อยอร่อยสปาเกตตี้เนี่ยก็เอาไว้คราวหน้าเขาค่อยมาละกัน นี่ค่ะมาแล้วนะคะอาหารมาแล้ว นี่กาแฟ กับสเต็กเนื้องัว ทานอร่อยอร่อยได้เลยนะคะ อ่ะรัดเข็มขัดดีกว่าเพื่อความปลอดภัย safety มารีบกินดีกว่าอุ้ยของอร่อยอ่ะ กินกินกินอุ้ยส้มเอ้ยเลยอร่อยยำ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  อุ้ยงำงำงำอุ้ยอร่อยอร่อยอ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วคลิปหน้าเราจะ พานากิไป คุยกับพ่อแม่ว่าทำไมเขาต้องแต่งงานกับบริการดแล้วเราจะไปเจรจากันเลย ดูตอนต่อไปได้เลยนะคะตอนต่อไปจะได้รู้แล้วว่าอะไรคืออะไรรับชมได้เลย